สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะจ๊ะ แล้วก็มีหัวปลาหนึ่งหัว แล้วก็มีไข่มดแดง อยู่ในนี้นะ จะมีพริก แล้วก็หัวหอม แล้วก็น้ำปลาร้า นี่ดู ลืมทำตอนถ่ายให้ดู ตอนทำไม่ได้ถ่าย จับโทรศัพท์ไม่ทัน มาทำตอนถ่ายให้เธอดูตอนเสร็จแล้วดูน่ากินไหม น่ากินนะ ตอนเย็นๆมาเสียงไก่เยอะมากเลยนะ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานมันเย็นแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรลงให้วันนี้ มีแกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน น่ากินไหม ในนี้นะก็จะมีพริก ผงนัว แล้วก็น้ำปลาร้าทุกคนทำเป็นนะคะแกงแกงแกงอ่อมใส่ผักหวาน แกงไข่มดแดง เยอะ ฮึ ฮึ ให้ดู สวยสวยตักให้ดูอีกรอบหนึ่งดู